ตอนนี้ขบวนที่ สองสามสี่ ก็กำลังสิแล่นเข้าสถานีหินดาษนะครับ เดี๋ยวก็สิมี รถท้องถิ่นขบวนที่ สี่สองหนึ่ง ครับนครราชสีมา อุบลราชธานีจอดหลีกครับ บ่แน่ใจว่าขบวน สี่สองหนึ่ง มาฮอดไป คันบ่ทันได้มาฮอดก็ต้องเข้าทางหลีกเพื่อ ให้ขบวน สี่สองหนึ่ง แล่นมาทางประธานครับมาเบิ่งนำกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าประแจทางหลีกมาครับ แสดงว่ารถท้องถิ่นขบวนที่ สี่สองหนึ่ง ยังมาบ่ทันได้ฮอดสถานีหินดาษครับ แบบนี้รถท้องถิ่นขบวนที่ สี่สองหนึ่ง ก็สิแล่นเข้ามาทางประธานครับ ก็สิเข้ามาจอดรับส่งผู้โดยสาร สำหรับขบวนที่ สองสามสี่ เนี่ยก็สิทำการจอดรับส่งผู้โดยสารอยู่สถานีนี้คือกันครับ ทางนี้ก็มีโบกี้รถไฟเก่าพร้อมครับที่ว่าย้ายมาจากโคราช เก่ามาจอดไว้ตามสถานีต่างๆครับ คนก็ขึ้นประปรายครับบ่หลายปานใด มาแล้วครับผม ไฟเหลี่ยมแมบๆอยู่กว่า อีกสักครู่จะเข้าสู่สถานี มาแล้วครับ รถดีเซลราง rhn สี่สองหนึ่ง นครราชสีมา อุบลราชธานี โอ้ มีแค่สองคันครับผม เรียบร้อย ทำการเข้าจอดแล้วครับ เด็กน้อยเรียนก็สิขึ้นขบวนนี้คิดว่าก็สิ ขึ้นไปลงห้วยแถลงครับ โอ้ คนหลายเติบอยู่ตั่ว บ๊ายบาย